สวัสดีครับ ผมสิงห์เฒ่า ศราวุธนะครับ วันนี้นะครับ มาที่ห้องอัด ห้องบันทึกเสียงซำบายใจนะครับ ของคุณครูสลาคุณวุฒินะครับ บรรยากาศห้องอัดนะครับ ก็ตอนค่ำๆนะครับ ก็เย็นสบายนะครับ ปกติผมก็ทำงานตรงนี้นะครับ ช่วง วันช่วงช่วงนี้ว่างนะครับ วันนี้รอบันทึกเสียงก็ มีมี คนที่สนใจการเป่าโหวดนะครับ สอบถามเข้ามา เรื่อง <coughs> วิธีการเป่าแล้วก็การจูนเสียงนะครับ การจูนเสียงโหวดทำยังไง แล้วก็ต้องแย่ต้องจูนมีวิธีการยังไงนะครับ ที่เราจะเล่นให้เข้ากับดนตรีสากลหรือเวลาบันทึกเสียงนะครับครับครับอ่านี่เป็นห้องบันทึกเสียงนะครับบรรยากาศ ง่ายๆตรงนั้นก็เป็นสนามบอลนะครับ สนามบอล ตกตอนเย็นๆก็ มี นักร้องศิลปินบ้างนะครับ ครูเพลงบ้างนะครับ ก็เล่นออกกำลังกายกันนะครับ เขาเรียกสนามสนามหญ้าตาย นะครับโดยทบฝุ่นครับนั่นก็พี่หนุ่มนะครับหรือไอ้ทิดเคนครับกำลังซ่อมรถอยู่ <laughs> เป็นยังรถเป็นยัง <laughs> รถเพครับรถเพ
อาจารย์บอยน้อยหลายโต ได้แต่ลืมเหมือนขั้นนะมันพ่อ
<laughs> นี่นี่ครับคนที่เป็น อ่าไอทิดเคนในเพลงคนบ้านเดียวกันนะครับ <laughs> ครับเดี๋ยวมาดูการ tuner นะครับ จูนโหวดนะครับ มี trick แล้วก็มีเทคนิค วิธีการยังไงนะครับผม จะบอกวิธี ง่ายๆนะครับ แล้วก็วันนี้จะใช้คีย์มาตรฐาน คีย์ C major หรือว่าคีย์ A minor นะครับ ซึ่งในคลิปแรก ที่เพลงลายเต้ยโขงผมก็ใช้เพลงนี้บางคนที่ได้ดูอาจจะ คุ้นแล้วก็ เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ อย่างที่เคยกล่าวตั้งแต่คลิปแรกนะครับโหวดคีย์ A minor นะครับ ลูกแรกนะครับมีนะครับ ซอลานะครับ มีซอลาโดเรมีซอลาสูงไปเรื่อยนะครับ ทีนี้เรามาไล่ดูวิธีการก็คือเราใช้ tuner นะครับนี่ของผมใช้ Boss นะครับ Boss อ่า ที ยู นะครับ อ่า สิบสอง เอส นะครับนี้รุ่นเก่าแล้วนะครับ รุ่นเก่าแต่คุณภาพยังมาตรฐานอยู่นะครับ เวลาเราเป่าเราเช็คเสียงนะครับ ต้องให้อ่าเข็มนี่นะฮะเข็มขาวๆเนี่ย มาอยู่ตรงกึ่งกึ่งกึ่งกลางพอดีนะครับ แล้วก็ ไฟนะครับ ไฟต้องขึ้นทั้งสองข้างนะครับ ถ้าเอียงเอียงมาด้านขวานะครับ ตรงนี้ ก็เอียงมาด้านขวาไฟจะขึ้นด้านขวาด้านเดียวก็แสดงว่าเสียงมันสูงนะครับ เสียงสูงคือเพี้ยนสูง ถ้าไฟไปอยู่ด้านนี้นะครับ ด้านซ้ายอ่าก็แสดงว่ามันต่ำเราต้องแย่ต้องจูนยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะครับอ่าดูจากลูกลูกแรกของโหวตคีย์ A minor นะครับ อ่าเสียงมีนะครับมีต่ำ อ่ะคัดก่อนเด้อ เดี๋ยวนะ